สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การใช้ Nodemcu ร่วมงานกับ Netpie นะครับ โอเค อันดับแรกเราต้องไป ดูที่ Netpie ก่อนนะครับ เราต้องไปสมัคร Netpie ก่อน มันมี สอง เวอร์ชันคือ เวอร์ชันสองพันยี่สิบ และเวอร์ชันสองพันสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็น สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ เมื่อ เราสมัครเรียบร้อยแล้ว ปกติมันจะเป็นหน้าต่างเปล่าเลยนะครับ ให้เรา create ตรงนี้ ปึ๊บตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ แล้วก็ create ไปเลยครับ จะได้มาแบบนี้นะครับ ที่ผมสร้างมาแล้ว จะได้มาแบบนี้ ก็ <coughs> ส่วน ส่วนของวงจรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ตัว ดี เอช ที ขาไฟบวก ไฟลบ แล้วก็ ขาเอา ขาเอามาที่ ขา ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ต่อไฟบวกที่ไฟไฟ ขา วี ไอ เอ็น แล้วก็ ไฟลบเข้าที่ขากาวนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไปดูที่โค้ดโปรแกรมครับ โค้ดโปรแกรมเราจะมี <coughs> ประกาศ library นะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก ไวไฟ ดอท เอช แล้วก็ ประกาศ library pubsub client dot h นะครับ แล้วก็ประกาศ library ดี เอช ที นะครับ ประกาศ ดี เอช ที ไว้ที่ ขา ดี หนึ่ง นะครับ โอเค ตัวนี้เป็น ประกาศ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าในที่นี้นักศึกษาจะ ทดลอง ทดลองตัว ดี เอช ที วัดอุณหภูมิก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ คือ ส่วนที่ เราต้องใส่เพื่อให้ Nodemcu ติดต่อสื่อสารกับ Netpie ได้นะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ เอส เอส ไอ ดี คือชื่อ Wi-Fi ของเรา ก็ Password ตรงนี้คือ คือรหัสผ่านของ Wi-Fi ของเรานะครับ ก็ตรงนี้ เอ็ม คิว ที ที Server broken dot netpi dot io ตรงนี้เราคงค่าไว้เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่เปลี่ยน แล้วก็ หนึ่งแปดแปดสาม เอ็ม คิว ที ที port ตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ <coughs> สามตัวเนี้ย คือ คือสิ่งที่เราจะเอามาใส่ คือสิ่งที่ ที่ Netpi เขาให้มาตอนเรา create นะครับ เราต้องยกตรงนี้มาใส่มาวางไว้ เพื่อให้ เพื่อให้ Node MCU กับ Netpi ติดต่อกันได้นะครับ สามส่วนนี้ได้มาจากไหน โอเค เราไปดูกันเลยนะครับว่าได้มาจากไหน เมื่อเรา create แล้ว เรากดเข้ามาที่ device ของเรา แล้วเราไปที่ device list นะครับ แล้วก็ create ตรงนี้ ถ้า ถ้าเรายังไม่ทัน ไม่ยังไม่เคยสร้างนะครับ มันจะเป็น มันจะเป็นหน้ากระดานเปล่าเลยนะครับ ตรงนี้ มันจะมีปุ่ม create ตรงนี้ เรากดไปเลย แล้วก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อแล้วแต่ชอบครับ ตั้งไปเลย แล้วก็กด create นะครับ แต่ตรงนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ สร้างไว้แล้ว แล้วกดเข้าไป ปึ๊บ เนี่ยครับ Netpi จะให้มาครับ จะให้ส่วนนี้มา มี Client ไอ ดี มี Token แล้วก็มี Secret นะครับ แล้ว เพื่อให้ Node MCU กับ Netpi ได้สื่อสารกัน ได้เชื่อมต่อกันสำเร็จนะครับ เราจะยกตรงนี้นะครับ Client ไอ ดี ตรงนี้เรา มันมีปุ่ม Copy ตรงนี้ กด Copy ไป แล้วก็มาวางไว้ที่ เอ็ม คิว ที ที Client นะครับ แล้วก็ โทเค็นนะครับ ส่วนของโทเค็นเราก็ก๊อปของโทเค็นมาครับ ก๊อปมาปั๊บ แล้วก็มาวางไว้ที่ เอ็ม คิว ที ที username นะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ secret นะฮะ เราก็ก๊อป secret มา ก๊อปมา แล้ววางไว้ที่ เอ็ม คิว ที ที password นะครับ วางไว้ตรงนี้ครับ โอเค เนี่ยครับ นี่คือส่วนสื่อสารกันระหว่าง ระหว่าง Nodemcu กับ Netpie นะครับ เมื่อ เมื่อ ตัว ดี เอช ที วัดอุณหภูมิเนี่ย เมื่อวัดอุณหภูมิได้ค่าแล้ว จะส่งขึ้นไป Netpie ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปแสดงที่ Netpie นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับ เอามาอันดับแรกมันอยู่หน้านี้ไหมโอเค กดมาครับ แล้วก็มาที่ Free Board เนี่ยอ๋อ ขออภัยครับ อันดับก่อนก่อนที่จะไปสร้างนะครับ <coughs> เรามาที่ device list ก่อนนะครับ แล้วก็งานที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วเรามาที่ schema นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก tree เป็นโค้ดนะครับปั๊บจะขึ้นก่อน ก่อนหน้านี้สำหรับสำหรับที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ ที่ยังไม่ไม่ได้สร้างนะครับ จะเป็นกระดานเปล่าเลยครับ เราใส่โค้ด เราจะใส่โค้ดเพื่อเก็บค่าของตัววัดอุณหภูมินะครับนี่ครับคือ additional property ที่ two นะครับ แล้วก็ property humidity operation store ที ที แอล เก็บค่าไว้ เจ็ด วันนะครับ เก็บค่าเป็นแบบตัวเลขนะฮะ แล้วก็ temperature นะครับ เหมือนกันนะครับ เราจำเป็นต้องใส่นะครับ ตรงนี้เพื่อให้เก็บค่านะครับ ตัว ดี เอช ที เก็บค่า เขาจะเก็บค่าไว้มาที่ Shadow นะครับ เนี่ยครับ จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ค่าของเขาจะมาจะมาแสดงที่ตรงนี้ <coughs> ส่วน แอล อี ดี ตรงนี้ ผมใส่ตรงนี้ไป ผมใส่โค้ด แอล อี ดี ไปด้วย มันก็เลยโชว์แบบนี้ครับ แต่ว่าทีนี้เราจะทดลองตัววัดอุณหภูมิกันนะครับ สรุปแล้วเราต้องใส่ตัวนี้นะครับจำเป็นนะครับ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดเซฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าบอร์ด Nodemcu กับตัว Netpie เขาเชื่อมต่อกันสำเร็จแล้วจะขึ้นออนไลน์แบบนี้นะครับ เนี่ย ตอนที่เรา compile ตอนที่เราอัปโหลดโค้ด ถ้าเขาเชื่อมต่อกันได้ จะขึ้นว่าออนไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาสร้างเกจอุณหภูมิกันนะครับ มาที่ Freeboard ครับ แล้วก็ create เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นตอนแรกจะเป็นกระดานเปล่านะครับ มีปุ่ม create กด create ไปเลยครับ ตั้งชื่อเหมือนเดิมครับ แล้วก็ create ไป แล้วผมผมสร้างไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ ผมจะทำใหม่ <coughs> คือ เรามาที่ Data Source ตรงนี้นะครับ มีปุ่ม Add นะครับ กดปุ่ม Add เข้าไปนะครับ เราก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการครับ ปั๊บปั๊บ แล้วก็ device ไอ ดี device ไอ ดี เราก็เอาตรงนี้มาใส่ครับ เอาตรง ตรง device list แล้วก็มางานของเรา แล้วก็เนี่ยครับ client ไอ ดี นะครับ เอา client ไอ ดี ของเราปึ๊บมาใส่ไว้ที่ device ไอ ดี นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ วาง แล้วก็ device token แล้วก็เอาโทเค็นของเราก๊อปมา แล้วก็มาวางไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ เปิดฟีดให้เป็นจาก no เป็น yes นะครับ โอเค ตรงนี้ค่าเดิม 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 แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น second นะครับ โอเค แล้วก็กด save ไปเลยครับ แต่ตรงนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ผมตั้งชื่อว่า temperature นะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้ ถ้าเขาเชื่อมต่อกันได้ จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เวลาตรงนี้ แล้วก็กด add pan จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ เราเลือกมาที่เกจนะครับ มีหลายอย่างให้เราเลือกนะครับ มี เอช ที เอ็ม แอล button toggle switch แบบนี้ Random map text แล้วก็มีเกจ แล้วเราใช้เป็นในงานตรงนี้เราใช้เป็นเกจนะครับ แล้วก็มาที่ value นะครับ value เรากด add กดบวก บวก data source นี่ครับ แล้วก็มันจะขึ้นว่า temperature ตรงนี้ temperature ตรงนี้คืออะไร คือ คือ data source ที่เราสร้างไว้ครับ ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้ เราก็คลิกเลือกเลยปั๊บ แล้วก็มาที่ shadow นะครับ หน้าต่างแสดงที่เราใส่โค้ดเก็บค่าไว้นะครับ เลือกที่ shadow แล้วก็เราจะทำเป็นอุณหภูมิก่อนนะครับ เราเลือกเลือกเอา temperature นะครับปั๊บ <coughs> องศาเซลเซียส ใช้เป็นตัว C นะครับ ใช้ครับ แล้วก็กด save ครับปึ๊บเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ค่าอุณหภูมิที่เขาวัดได้นะครับครับ ได้มาแบบนี้ ก็ต่อไปก็ความชื้น ก็เหมือนเดิมครับ กด add pan แล้วก็มากดบวกตรงนี้ เลือกไว้ที่เกจนะครับ ก็มาที่ value data source ปึ๊บ shadow แล้วก็ humidity นะครับ ความชื้นนะครับ เป็นตัว F นะครับ แล้วก็กดเซฟไปครับ โอเค เนี่ย เราก็ได้ค่ามาแบบนี้นะครับ จะมีความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ